語を話そう。
ผมชื่อปุญญวีครับ ผมได้รับคัดเลือกให้ไปฝึกงานในบริษัทญี่ปุ่นครับ เรื่องงานนั้นผมไม่ค่อยหนักใจเท่าไหร่นักหรอกครับ แต่เรื่องที่น่าเป็นห่วงคือภาษากับวัฒนธรรมของญี่ปุ่นครับ แหมจะเข้าไปฝึกงานในบริษัทญี่ปุ่นทั้งที ก็ควรจะพูดภาษาญี่ปุ่น และรู้วัฒนธรรมของญี่ปุ่นบ้างใช่ไหมครับ ผมก็เลยจะมาชวนคุณผู้ชมฝึกพูดภาษาญี่ปุ่นไปพร้อมๆกับผมด้วยครับ โดยอาจารย์ประกาทิพย์จะกรุณาอธิบายคำศัพท์ และรูปประโยคภาษาญี่ปุ่นให้พวกเราได้เข้าใจกัน นอกจากนี้ยังมีอาจารย์ชาวญี่ปุ่นเจ้าของภาษาคือ อาจารย์โคยามะ และอาจารย์มุราตะ มาช่วยฝึกในเรื่องของการออกเสียงครับ
ภาษาญี่ปุ่นและวัฒนธรรมญี่ปุ่นน่าสนใจแล้วก็น่าเรียนรู้นะคะ ในส่วนของอาจารย์จะอธิบายคำศัพท์ สำนวน รูปประโยค รวมถึงวิธีการพูดให้เหมาะสมกับผู้สนทนาและกาลเทศะ และในตอนท้ายจะขอแนะนำวัฒนธรรมญี่ปุ่น โดยเน้นที่เกี่ยวข้องกับการติดต่อสื่อสารคบหากับชาวญี่ปุ่นค่ะ ภาษาญี่ปุ่นไม่ยากหรอกค่ะ มาฝึกพูดภาษาญี่ปุ่นกันเถอะค่ะ
ถิ่นสยามกับแดนอาทิตย์อุทัย แม้ห่างไกลแต่อยู่ใต้ฟ้าเดียวกัน เชื้อชาติภาษาที่แตกต่างนั้น เราเข้าใจกันด้วยการเรียนรู้ มามาลองพูดญี่ปุ่นกันเถอะ มามาลองพูดญี่ปุ่นกันเถอะ พูดญี่ปุ่นกันเถอะ
日本語を話そう。
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ สวัสดีครับอาจารย์ประกาศทิพย์
สวัสดีค่ะ
อาจารย์ครับวันนี้อาจารย์มีรูปประโยคอะไรมาให้ผมกับคุณผู้ชมได้ฝึกกันนะครับ
ค่ะวันนี้นะคะเราอยู่ในที่ทำงานอยู่ในออฟฟิศใช่ไหมคะ ก็จะมีเรื่องของการสั่งงาน
ครับ
นะคะ บางครั้งงานเร่งมากรีบมากนะคะ
อืม
เขาก็จะขอให้เราเร่งให้
ครับผม
ให้ทำให้เสร็จภายในเมื่อนั้นเมื่อนี้นะคะ วันนี้เรามาดูเรื่องนี้กันดีไหมคะ
ดีเลยครับ ผมจะได้เข้าใจเวลาเขาเร่งงานหรือว่าเวลาเขาสั่งงานมานะครับ
ค่ะ ถ้างั้นไปกันเลยไหมคะ
ครับผม
คุณยวีพร้อมหรือยังคะ
พร้อมแล้วครับเดี๋ยวผมไปรอฝึกออกเสียงกับอาจารย์โคยาม่าทางด้านโน้นเลยนะครับ
ค่ะ คุณผู้ชมคะ ไปฝึกพูดภาษาญี่ปุ่นพร้อมๆ ปุญญวีเลยดีไหมคะนิฮงโกฮานาโซ
พูดญี่ปุ่นกันเถ
ในการมอบหมายหรือสั่งงานนั้นผู้ที่มอบหมายหรือว่าเจ้านาย ก็มักจะต้องการให้ทำให้เสร็จเร็วๆใช่ไหมคะวันนี้จึงอยากจะแนะนำวิธีการพูดเวลาต้องการที่จะเร่งงานต้องการทำให้เสร็จเร็วๆนะคะ สักสามแบบค่ะแบบแรก早くお願いします早くお願いしますขอเร็วๆแบบที่สองนะคะすぐお願いしますすぐお願いしますขอทันที และแบบที่สามนะคะ至急お願いします至急お願いしますขอด่วน ประโยคสุดท้ายนี้จะเป็นประโยคที่สุภาพและเป็นทางการนะคะ สังเกตได้ว่าทั้งสามแบบตรงท้ายประโยคจะเหมือนกันหมดเลยคือโอเนไงชิมัสซึ่งเราใช้พูดเวลาขอร้องให้ผู้อื่นทำอะไรให้แก่เราโอเนไงชิมัสแปลว่าขอร้องนะคะเป็นกริยารูปสุภาพถ่อมตัว มาจากกริยารูปเดิมคือเนเงาหรือรูปสุภาพบอกเล่าคือเนไงมัสผันให้เป็นรูปสุภาพถ่อมตัวโดยตัดมัสออกแล้วเติมโอเข้าไปข้างหน้านะคะเติมชิมัสเข้าข้างหลัง ถ้าต้องการให้ทำงานเร็วๆใช้คำวิเศษฮายากุซึ่งแปลว่าเร็วอย่างเร็วโดยเร็วเติมเข้าข้างหน้านะคะเป็นฮายากุโอเนไงชิมัสขอเร็วๆแบบที่สองถ้าต้องการจะพูดว่าขอทันทีนะคะใช้วิเศษคำวิเศษนะคะคำว่าซึงแปลว่าทันทีเติมเข้าข้างหน้าเป็นซึงโอเนไงชิมัสขอทันที ส่วนวิธีพูดแบบที่สามนะคะที่ขอแนะนำว่าเป็นแบบทางการคือใช้คำว่าชิคิวชิคิวซึ่งแปลว่าด่วนมาวางไว้ข้างหน้าโอเนไงชิมัสเป็นชิคิวโอเนไงชิมัสขอด่วน เมื่ออีกฝ่ายบอกว่าต้องการให้ทำอย่างเร็วอย่างด่วนเนี่ยนะคะก็น่าที่จะบอกสาเหตุความจำเป็นด้วยใช่ไหมคะว่าเนื่องจากเรากำลังรีบอยู่ วิธีพูดจะนำเอาสาเหตุขึ้นต้นก่อนนะคะโดยพูดว่าちょっと急いでいますのでเนื่องจากกำลังรีบคำว่าちょっとแปลว่านิดหน่อยหรือว่าเล็กน้อยนะคะนิยมใช้ขึ้นต้นประโยคเวลาที่ขอร้องทำให้ฟังดูนุ่มนวลขึ้น ส่วนคำว่าอิโซอิเดอิมัสกำลังรีบเป็นกริยารูปกำลังกระทำเทอิมัสของกริยาคำว่าอิโซงุซึ่งแปลว่ารีบนะคะรูปเทของอิโซงุคืออิโซอิเดะส่วนโนเดะนะคะแปลว่าเนื่องจากใช้เวลาที่บอกสาเหตุ อิโซอิเดอิมัสเนี่ยนะคะ เวลาออกเสียงในการสนทนาอย่างเป็นธรรมชาติเนี่ย เรามักจะได้ยินคนญี่ปุ่นพูดว่าอิโซอิเดมัสคือเสียงอิจะหายไป เมื่อบอกไปว่า ちょっと急いでいますので เนื่องจากกำลังรีบนะคะ จากนั้นเราจึงค่อยพูดขอร้องว่าให้ทำเร็วๆ ขอด่วน หรือขอให้ทำทันที คงพอจะเข้าใจรูปประโยคและความหมายแล้วใช่ไหมคะ งั้นไปฝึกออกเสียงพร้อมๆกับปุญญวีเลยค่ะ
ถึงเวลาฝึกออกเสียงแล้วครับ คุณผู้ชมฝึกออกเสียงไปพร้อมๆกับผมนะครับ เซนเซ こんにちは สวัสดีครับอาจารย์โคยามะ
こんにちは。สวัสดีค่ะ เริ่มกันเลยนะคะ ちょっと急いでいますので。
ちょっと急いでいますので。
もう一度อีกครั้งนะคะ ちょっと急いでいますので。
ちょっと急いでいますので。
ต่อไปนะคะ 早くお願いします。
早くお願いします。ขอเร็วๆ
もう一度อีกครั้งหนึ่งค่ะ 早くお願いします。
早くお願いします。
ประโยคต่อไปนะคะ すぐお願いします。
すぐお願いします。
じゃあもう一度พูดตามอีกครั้งนะคะ すぐお願いします。
すぐお願いします。ขอทันที
อีกประโยคหนึ่งสุภาพและเป็นทางการนะคะ
ครับ
至急お願いします。
至急お願いします。แปลว่าขอด่วนครับ
もう一度พูดตามอีกครั้งนะคะ 至急お願いします。
至急お願いします。ขอด่วนครับ
เมื่อหัวหน้าหรือเจ้านายมอบหมายสั่งงานมานะคะ เราก็ควรจะตอบรับคำสั่งว่าเข้าใจแล้วรับทราบแล้ว มีวิธีการพูดสองแบบที่ควรจะจดจำไว้ใช้นะคะ เพราะคงจะมีโอกาสได้ใช้บ่อยๆ แบบแรกเป็นวิธีพูดแบบสุภาพทั่วไปนะคะ คือให้วาการิมาชิตะแปลว่าเข้าใจแล้ว ให้ใช้ตอบรับหรือว่าขานรับนะคะ ครับค่ะ หรือว่าใช่วาการิมาชิตะแปลว่าเข้าใจแล้ว เป็นกริยารูปสุภาพอดีตบอกเล่า มาจากกริยารูปเดิมคือวาการุซึ่งแปลว่าเข้าใจ ผันเป็นรูปสุภาพคือวาการิมัสแล้วก็ผันต่อเป็นอดีตนะคะคือวาการิมาชิตะ ให้わかりましたจึงมีความหมายว่าครับค่ะเข้าใจแล้ว เป็นวิธีพูดสุภาพทั่วไปใช้ได้บ่อยๆนะคะ ส่วนอีกแบบหนึ่งจะพูดแล้วสุภาพทางการขึ้นมาอีกหน่อยนะคะคือคำว่าให้承知しましたแปลว่ารับทราบแล้วโชจิหมายถึงการรับทราบ เป็นคำนามนะคะประเภทอาการนามเติมชิมัสต่อท้ายทำให้เป็นกริยาแปลว่ารับทราบ แล้วเราก็ผันให้เป็นรูปอดีตคือชิましたดังนั้นโชจิชิましたจึงหมายถึงรับทราบแล้ว
はい、わかりました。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 はい、承知しました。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 
บริษัท โชวะ
文よさん、ちょっとコピーをお願いします。
はい、わかりました。
あ、ちょっと急いでいますので、早くお願いします。
はい、承知しました。
ถ้าหากว่าในการมอบหมายหรือว่าสั่งงาน แล้วหัวหน้าหรือว่าเจ้านายไม่ได้กำหนดเวลา ทีนี้เราอยากจะถามกลับไปว่างานชิ้นนี้รีบไหม มีวิธีการถามแบบสุภาพนะคะ ที่เหมาะจะใช้พูดกับผู้ที่มีอาวุโสมากกว่า คือโออิโซงิเดโชกะรีบไหมคะ รีบไหมครับคำว่าโออิโซงินะคะมาจากกริยารูปเดิมคืออิโซงุซึ่งแปลว่ารีบ ผันเป็นรูปสุภาพคืออิโซงิมัสจากนั้นตัดมัสออกแล้วเติมโอเข้าข้างหน้า ตามด้วยเดโชนะคะซึ่งจะทำให้ฟังดูนุ่มนวลปิดท้ายประโยคด้วยคำช่วยคะ เพื่อแสดงการถาม รวมแล้วก็จะเป็นโออิโซงิเดโชกะโออิโซงิเดโชกะรีบไหมคะ แต่ถ้าจะถามแบบธรรมดาทั่วไปนะคะว่ากำลังรีบหรือเปล่า ก็ต้องใช้กริยารูปกำลังกระทำเป็นอิโซอิเดอิมัสกะแต่ถ้าเปรียบเทียบสองแบบนี้แล้วนะคะโออิโซงิเดโชกะจะเป็นวิธีการพูดที่ดีกว่าสุภาพกว่านะคะ เมื่อเราถามไปว่าโออิโซงิเดโชกะโออิโซงิเดโชกะรีบไหมคะรีบไหมครับคำตอบจะมีสองแบบก็คือกำลังรีบคือต้องการให้เสร็จเร็วๆนะคะหรือว่าไม่รีบหรอกแบบแรกนะคะก็คือはい急いでいますใช่กำลังรีบถ้าไม่รีบก็จะบอกว่าいいえ急いでいませんいいえก็คือไม่ส่วน急いでいませんก็จะเป็นรูปปฏิเสธของ急いでいます急いでいますรีบกำลังรีบ急いでいませんไม่รีบเวลาออกเสียงในการสนทนาอย่างเป็นธรรมชาติเนี่ยนะคะเสียงอีข้างหน้าいますกับいませんมักจะหายไปไม่ออกเสียงจะรวบกลายเป็น急いでます急いでません
พูดตามนะคะお急ぎでしょうか。
โออิโซกิเดโชกะแปลว่ารีบไหม
もう一度อีกครั้งนะคะお急ぎでしょうか。
โออิโซกิเดโชกะรีบไหม
ต่อไปเป็นการตอบนะคะ
ครับ
急いでいません。
急いでいませんไม่รีบครับ
もう一度พูดตามอีกครั้งนะคะ急いでいません。
急いでいませんไม่รีบครับ
はい、結構です。ดีค่ะ
日本紹介コーナー。
สำหรับคนญี่ปุ่นทั่วไปแล้ว ช่วงเวลาที่หิมะตกหนัก ถือว่าเป็นช่วงเวลาที่ยุ่งยากในการเดินทางและการดำรงชีวิตอย่างมาก แต่ที่หมู่บ้านชิรามิเนะกลับใช้ประโยชน์จากกองหิมะเหล่านี้ ด้วยการจัดเทศกาลตุ๊กตาหิมะ หรือ Snowman Festival ขึ้น ตลอดระยะเวลา สาม เดือนของฤดูหนาว ชิรามิเนะเป็นหมู่บ้านเล็กๆในชิกาวะ ซึ่งมีประชากรอาศัยเพียง หนึ่งพันสองร้อย คน แต่ในช่วงฤดูหนาวจำนวนประชากรก็จะเพิ่มขึ้นเป็นกว่า สามพัน ซึ่งก็คือตุ๊กตาหิมะเหล่านี้นี่เอง หมู่บ้านชิรามิเนะจะจัดเทศกาลตุ๊กตาหิมะหรือ Snowman Festival ขึ้นในเดือนกุมภาพันธ์ของทุกปี โดยได้จัดติดต่อกันมานานกว่า สิบห้า ปีแล้วนะครับ ในแต่ละบ้านจะช่วยกันสร้างครอบครัวตุ๊กตาหิมะ ซึ่งจะถูกสร้างสรรค์ขึ้นในหลากหลายรูปแบบ ซึ่งถือเป็นกิจกรรมที่สร้างความอบอุ่นให้แก่สมาชิกของแต่ละครอบครัวได้เป็นอย่างดี หรือแม้แต่พวกนักเรียนก็จะช่วยกันสร้างตุ๊กตาหิมะไว้ที่สนามหน้าโรงเรียนด้วยครับ เทศกาลตุ๊กตาหิมะหรือ Snowman Festival นี้ จุดประสงค์ที่จัดขึ้น ก็เพื่อที่จะให้ทุกๆคนในหมู่บ้าน ลืมความทุกข์ ความลำบาก และความเศร้า ในช่วงที่หิมะตกหนักนั่นเองนะครับ เนื่องจากในช่วงฤดูหนาวจะมืดเร็วกว่าปกติ ชาวเมืองชิรามิเนะจึงจุดเทียนไว้ภายในตุ๊กตาหิมะ แสงเทียนนอกจากจะให้ความสว่างไสวแล้ว ยังเป็นสัญลักษณ์ของความอบอุ่น และทำให้ฤดูหนาวของหมู่บ้านชิรามิเนะสวยงามยิ่งขึ้น ซึ่งไม่เพียงแต่จะทำให้คนในหมู่บ้านมีความสุขและสนุกกับฤดูหนาวเท่านั้น แต่ด้วยเสน่ห์ความงามและความน่ารักของตุ๊กตาหิมะ ยังเป็นสิ่งที่ดึงดูดให้นักท่องเที่ยวมาเที่ยวชมเทศกาลตุ๊กตาหิมะ หรือ Snowman Festival ของหมู่บ้านชิรามิเนะเป็นจำนวนมากครับ
พูดญี่ปุ่นกันเถอะ
ต่อไปเรามาดูวิธีการบอกกำหนดวันนะคะว่าขอให้ทำงานให้เสร็จภายในวันไหน รูปประโยคก็คือนำเอาชื่อวันที่เราต้องการเนี่ยนะคะมาวางไว้หน้าประโยคตามด้วยまでにお願いできますかซึ่งก็หมายถึงขอภายในวันนั้นๆได้ไหมนะคะคำว่าまでにหมายถึงภายในできますเป็นคำกริยานะคะมีความหมายว่าสามารถหรือว่าทำได้โอเนไงหมายถึงขอร้องนะคะโอเนไงเดคิมัสจึงหมายถึงสามารถขอร้องได้คะวางไว้ท้ายประโยคทำให้เป็นประโยคคำถามมาเดนิโอเนไงเดคิมัสกะแปลตรงตัวก็คือจะสามารถขอร้องภายในวันนั้นได้ไหมนะคะซึ่งก็หมายถึงว่ากรุณาทำให้เสร็จภายในวันนั้นๆได้ไหมนั่นเองอย่างเช่น月曜日までにお願いできますかขอภายในวันจันทร์ได้ไหมคะคำว่า月曜日หมายถึงวันจันทร์นะคะ
月曜日までにお願いできますか？月曜日までにお願いできますか？
คราวนี้เรามาดูคำศัพท์เกี่ยวกับวันต่างๆดีไหมคะอย่างเช่น今日วันนี้明日พรุ่งนี้
明日までにお願いできますか？明日までにお願いできますか？
ส่วนวันทั้งเจ็ดในหนึ่งสัปดาห์นะคะทุกคำจะลงท้ายด้วยคำว่าโยบิ ได้แก่
月曜日、月曜日。火曜日、火曜日。水曜日、水曜日。木曜日、木曜日。金曜日、金曜日。土曜日、土曜日。日曜日、日曜日。
บริษัทโชวะ
ソニーラットさん、営業部の報告書を集めてください。
お急ぎでしょうか。
いいえ、急いでいません。月曜日までにお願いできますか。
はい、承知しました。
プンヤミーさんも手伝ってくださいね。
คุณนากายาม่าให้รวบรวมรายงานของฝ่ายขายส่งให้ภายในวันจันทร์ค่ะ แล้วบอกให้ปุญญวีช่วยงานพี่ด้วยค่ะ
อืม ได้เลยครับ
งั้นเราเริ่มด้วยการเอาเอกสารเหล่านี้ไปถ่ายสำเนาก่อนนะคะ
วันนี้คุณนากายาม่าผู้จัดการบอกคุณสุนีรัตน์ว่า
ソニーラットさん、営業部の報告書を集めてください。
คุณสุนีรัตน์รวบรวมรายงานของฝ่ายขายมาให้ด้วย เอเกียวบุ หมายถึงฝ่ายขายนะคะโนเป็นคำช่วยแสดงความเป็นเจ้าของใช้เชื่อมคำนามกับคำนามเพื่อขยายความ คำว่าโฮโคคุโชแปลว่ารายงาน ในที่นี้เรานำเอาคำว่าเอเกียวบุมาวางไว้ข้างหน้าเพื่อขยายคำว่าโฮโคคุโชซึ่งแปลว่ารายงาน ก็จะกลายเป็น เอเกียวบุโนโฮโคคุโชหมายถึงรายงานของฝ่ายขาย ส่วนโอเป็นคำช่วยแสดงกรรมนะคะ集めてくださいแปลว่าขอให้รวบรวม มาจากกริยารูปเดิมคือ集めるแปลว่ารวบรวมนะคะผันให้เป็นรูปเทแล้วตามด้วยくださいหมายถึงขอให้ทำ集めてくださいจึงแปลว่าขอให้รวบรวม จะรวบรวมอะไรก็นำเอาชื่อสิ่งนั้นๆมาวางไว้ข้างหน้านะคะ ประโยคในที่นี้คือ 営業部の報告書หมายถึงรายงานของฝ่ายขาย เพราะฉะนั้นรวมทั้งประโยคก็จะเป็น 営業部の報告書を集めてくださいขอให้รวบรวมรายงานของฝ่ายขาย ทีนี้ถ้าเราอยากจะบอกว่าเป็นของฝ่ายผลิตนะคะ เราก็ใช้คำว่า 製造部เข้าไปแทนนะคะ ประโยคก็จะเป็น 製造部の報告書を集めてくださいขอให้รวบรวมรายงานของฝ่ายผลิต ถ้าอยากจะพูดถึงฝ่ายบัญชี เราก็ใช้คำว่าเคริบุ ซึ่งแปลว่าฝ่ายบัญชีใช่ไหมคะ ประโยคของเราก็จะเป็น 経理部の報告書を集めてくださいขอให้รวบรวมรายงานของฝ่ายบัญชีค่ะ
スニラットさん、営業部の報告書を集めてください。スニラットさん、営業部の報告書を集めてください。渋谷さん、製造部の報告書を集めてください。渋谷さん、製造部の報告書を集めてください。遠山さん、経理部の報告書を集めてください。遠山さん、経理部の報告書を集めてください。
อีกประโยคนึงนะคะที่อยากจะขออธิบายเพิ่มเติมก็คือ ประโยคที่คุณนากายาม่าผู้จัดการบอกคุณปุญญวี ให้ช่วยงานคุณสุนีรัตน์โดยพูดว่า
プンヤミーさんも手伝ってくださいね。
คุณปุญญวีก็ช่วยงานด้วยนะคำว่าโมเป็นคำช่วย หมายถึงก็หรือด้วยนะคะ แสดงว่าเรารวมสิ่งนั้นเข้ากับสิ่งอื่น 手伝ってくださいหมายถึงขอให้ช่วยงาน มาจากกริยารูปเดิม คือเทสึดาซึ่งแปลว่าช่วยงาน ผันเป็นรูปเท แล้วตามด้วยคุดาไซซึ่งเราเอามาใช้บอกหรือขอให้ทำ ส่วนเนะท้ายประโยคเป็นคำช่วยนะคะ แปลว่านะ นิยมใช้มากเลยค่ะ ในภาษาพูด
プンヤウィーさんも手伝ってくださいね。
プンヤウィーさんも手伝ってくださいね。
เวลาที่เราต้องการจะรบกวนสอบถามหรือว่าปรึกษา หรือขอความช่วยเหลือจากใครในสังคมญี่ปุ่นเนี่ยนะคะ โดยทั่วไปเราจะไม่ถามว่าคุณกำลังรีบไหมจะขอถามอะไรหน่อยได้ไหม แต่จะใช้วิธีการถามความสะดวกที่ดูนุ่มนวลโดยพูดว่าすみません今よろしいでしょうかขอโทษค่ะเวลานี้สะดวกไหมคะคำว่าすみませんนะคะเราเจอกันมาบ่อยแล้วใช้เวลาขอโทษ ใช้ได้หลากหลายโอกาสนะคะทั้งขอโทษที่จะรบกวนหรือว่าขอโทษที่ได้ทำอะไรผิดพลาดลงไปนะคะคำว่าอิมะแปลว่าเวลานี้เดี๋ยวนี้โยโรชิแปลว่าดีเป็นคำสุภาพนะคะส่วนเดโชกะที่อยู่ท้ายประโยคจะใช้ในการถามอย่างนุ่มนวลว่าจะได้ไหมจะดีไหมนะคะすみません今よろしいでしょうかจึงหมายถึงขอโทษค่ะเวลานี้สะดวกไหมคะในการตอบเนี่ยนะคะเมื่อมีคนมาถามเราว่าสะดวกไหมถ้าเรายังพอมีเวลาเราจะบอกว่าอ่ามาดาจิกังอาริมัสเนะอ้อยังมีเวลานะคะอาในที่นี้นะคะคืออ้ออ๋อเป็นคำอุทานนะคะส่วนมาดะเป็นคำวิเศษแปลว่ายังจิกังเป็นคำนามแปลว่าเวลาส่วนงะเป็นคำช่วยแสดงประธานนะคะอาริมัสเป็นคำกริยาแปลว่ามีซึ่งเราจะใช้เฉพาะกับสิ่งของเราไม่ใช้กับคนหรือว่าสัตว์นะคะอาริมัสเป็นกริยารูปสุภาพบอกเล่ามาจากรูปเดิมคืออารุ
พูดตามนะคะ เป็นประโยคถามนะคะ
ครับ
すみません。今、よろしいでしょうか。
すみません。今よろしいでしょうかแปลว่าขอโทษครับเวลานี้สะดวกไหมครับ
ああ、まだ時間がありますね。
ああ、まだ時間がありますね。
บริษัทโชวะ
すみません。今よろしいでしょうか。
ああ、まだ時間がありますね。何でしょうか。
ちょっとこれを説明していただけませんか。
ええ、いいですよ。これが営業部で、これが。
日本文化コーナー。
เรื่องที่จะแนะนำในวันนี้นะคะเป็นเรื่องของแนวคิดของคนญี่ปุ่นซึ่งเราจะเห็นได้จากการใช้ภาษาของเขา
ครับ ครับผม
นะคะคือเขาจะให้ความสำคัญกับหลักใหญ่ หน่วยใหญ่ เรื่องใหญ่มาก่อนหน่วยเล็กหน่วยย่อย
ครับ
นะคะจะให้ความสำคัญกับภาพรวม ก่อนที่จะไปเจาะในเรื่องของรายละเอียด
ครับผม
ตัวอย่างเช่นเวลาเราดูภาษานะคะง่ายๆเลยก็คือเอ่อถ้าภาษาไทยเราเนี่ยเวลาเราเรียงวันเดือนปีเราเรียงยังไงนะคะ
ก็เรียน
อะไรมาก่อนเอ่ย
วันเดือนปีครับ
นะคะวันมาก่อนตามด้วยเดือนและตามด้วยปี
ครับ ครับ
ของญี่ปุ่นเนี่ยจะสลับกับเราอย่างตรงกันข้ามคือญี่ปุ่นปีจะขึ้นก่อน
อ๋อเหรอครับ อ๋อ
ปีเดือนแล้วเป็นวัน
เดือนวัน
นะคะถ้าพูดถึงชื่อกับสกุลนะเราดูตัวอย่างง่ายๆที่เราพบเจอใช้กันในชีวิตประจำวันถ้าเป็นชื่อตัวเรากับนามสกุลของไทยเราเนี่ย
ก็ต้องชื่อตัวก่อน
ชื่อตัวขึ้นก่อนใช่ไหมคะตามด้วยนามสกุลญี่ปุ่นก็
ครับ
กลับตรงกันข้ามคือ
นามสกุลก่อน
นามสกุลขึ้นก่อน
แล้วค่อยชื่อ
นะคะแนวคิดก็คือว่า มีตระกูลนี้แล้วถึงมีเรา
อ๋อ
นะคะ อย่างตรงนี้เนี่ยก็จะทำให้เห็นว่าเวลาที่เขาคิดเนี่ยเขาจะคิดถึงองค์กรมาก่อนแล้วคิดถึงตัวเราตามมาทีหลังนะคะ
ครับ อืม
เวลาที่เราใช้ภาษาก็เช่นเดียวกัน คนไทยเราพอเรียนภาษาญี่ปุ่นแล้วเนี่ย ตรงนี้ต้องระวังนิดหนึ่งเพราะว่าพอพูดภาษาญี่ปุ่นเราต้องนำเอาหลักใหญ่มาขึ้นก่อนใช่ไหมคะแล้วเรียงไปจนกระทั่งถึงหลักเล็กสุดไว้ท้ายสุด
ครับ ครับผม
นะคะ บางทีเราก็มักจะเผลอ คิดแบบไทยๆนะคะเราพูดภาษาญี่ปุ่นแต่เราเรียงแบบภาษาไทย
แบบไทย
นะคะปุญญวีก็ระวังนิดนึงก็แล้วกันนะคะภาษาเนี่ยเป็นสิ่งที่สื่อความคิดของคนชาตินั้นๆเพราะฉะนั้นเนี่ยน่าสนใจที่ว่าตรงนี้เนี่ยสะท้อนให้เห็นความคิดคนญี่ปุ่นว่าเขาให้ความสำคัญกับองค์กรก่อนให้ความสำคัญกับหน่วยใหญ่ก่อนนะคะแล้วจึงคิดถึงหน่วยย่อยคือคิดถึงตัวเองในท้ายที่สุด
อ๋อ ครับ อืม เป็นอย่างนี้นี่เองผมต้องจำไว้ครับ จะได้พูดได้ถูกต้อง
ค่ะ
ครับ先生、今日はどうもありがとうございましたครับ วันนี้ก็ต้องขอขอบพระคุณอาจารย์ญี่ปุ่นทุกท่านนะครับ แล้วก็ต้อง ขอขอบพระคุณอาจารย์ประกาศทิพย์เป็นอย่างสูงครับ ที่ได้ช่วยกรุณาอธิบายคำศัพท์และรูปประโยคภาษาญี่ปุ่น ให้เราได้เรียนรู้กันนะครับ วันนี้คงจะฝึกพูดภาษาญี่ปุ่นเพียงเท่านี้นะครับ แล้วไว้คราวหน้าครับ ผมจะชวนคุณผู้ชมมาฝึกพูดภาษาญี่ปุ่นกันอีก วันนี้ผมและอาจารย์ประกาศทิพย์คงต้องลาไปก่อนแล้วครับ
คุณผู้ชมคะมีเวลาอย่าลืมฝึกฝนภาษาญี่ปุ่นบ่อยๆนะคะไม่งั้นเดี๋ยวจะลืม มาไต้มาโชซายโยนาระแล้วพบกันใหม่นะคะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
มามาลองพูดญี่ปุ่นกันเถอะ มามาลองพูดญี่ปุ่นกันเถอะ พูดญี่ปุ่นกันเถอะ